คนหน่อยมาย่ามเบ็ด ระวังเลยลูกระวังตกนั่งดี
หาพ่อหาอ้ายซ้อมแล้วฮะกับมาตึกป่า
อืม
ฮะกับมาสิบเอ็ดค่ะ
คุณ ปลาหน่อยเห็นบ่
อุ้ยแม่มันสิว่ากินเนี่ยบ่
อีหลาอยู่อีหลาอีหลาอย่าให้เบ็ดขึ้นดีละเอาลงเออ
อ๋อ
นั่งอยู่นี่ล่ะ ให้มันกินก่อน เฮานั่งไหวจะขานาทีให้มันกินก่อน
มันสีเสียงจังไดอ่ะ
มันก็สิดึงเด้
มันสิ
เออต้องเอาอันนี้บ่เอาอันนี้ไหมอันขี้กระเดือน
จะให้ได้ป่าไงวะ
มันฝนมันตกมันบอกได้ไหม
กระเดือนบ่
ฝนตก
ถ้าเอาขี้กระเดือนใช้มันอาจจะกินดู
ดินแฉะแฉะ
ระวังเลยลูกระวัง
ฝนบ่ตกมันคือบ่ออก
ไม่ได้ถือกันเด้ระวังระวัง
ระวังคือใส่หัวใหญ่ว้ายพันกันแล้วมิน
สิถือกัน
ฮะ
พันกันบ่
พันกันแล้ว
บ่
พันแล้วแม่พันแล้ว
เจ้าของอ๋อพันกัน
พันกัดผู้ใดพันเอื่อยลาบ่ได้พัน
ลานั่นแล้ว
นี่ลาแล้ว อายมานั่งอยู่นี่มันห่อนแล้วแล้วลูก มานั่งในหุ่ม
โอ้ยแม่ลาเนี่ยนั่นละ
บอ มันอันนี้แม่มันห่อน
แม่ แม่ปลากินแล้วแม่
ใส่ ใส่ มันดึงบ่ ปลากินเรื่องจะคล้องถืออย่าง
โอ้ยลาสิเกี่ยวยังอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวบอกไง
<laughs> แม่นบ่ นั่นน่ะมันบ่อนอยู่อีหลาโตเข้าไปแล้วก็ทิมไว้ก่อน แม่นเหยื่อหมดหรอบ่
เสียดายจัง
เหยื่อหมดยัง
เสียดายจัง
อันนี้คือเหยื่อมันบ่อันนี้
แม่จ้ะอันนี้เป็นเนื้อแปะ
อ๋อ เหยื่อปลอมอีหลาถาไว้ก่อน
เยอะเสียง
ถาไว้ให้มันดึง
นิ่งเงียบๆนะ เมื่อกี้เสียดายมากเลยอ่ะ
อืมเกือบได้แล้วนะ อีหลานางถา โอ้ยลูกคนหน่อยก่อย <laughs> ถือเบสไว้เอื่อยมันจะถือเจ้าของมึงเออนั่นล่ะยูซื้อบัดนี้ ยูซื้อให้มันดึงก่อน แสดงว่าอยู่หมองนี้มันมีป่าอยู่
นี่เราจะจะวางข้างสูงมันบอก
อ่า
บ่ได้
ระวังเด้อลูกระวังเด้อ
เอาหมองไกลๆก่อนเดี๋ยวนี้ระวังเด้อ
นี่ระวังเอื่อยก็ระวังพูดน่ะไก่ปะน่ะ
ไกล
ไก่ไก่ทางเท้าสะพาน อ้าว
ยายนี่ปลาต้นไม้บ่
สิ้นเวนหอนทั้งฝ่ามัน ระวังเด้อลูก ระวังเอื่อยอัน คนหน่อยกันสิใส่ตั้งแต่อันนั้นเบิ่งเบิ่งแม่สิบอก เบิ่งแม่สิบอก
แม่ลงมาแล้ว
ดันดันเขามาก่อน อีหลาขึ้นมาก่อนเอาเบ็ดเอาเบ็ดเขามาก่อน เบิ่งแม่สิบอก เอาเขามาย่าง ดึงเขามา เบิ่งของอีเอื่อยมันพันเหมือนแหละเบิ่ง เอื่อยมันพัน มันพันเห็นบ่พี่พี่
หามึงเอ้
โอ้ยมันก็เลยบ่ได้เห็นบ่
ย
เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวลูกเนาะ ยังไงบัดนี้มันคือบ่ออก ยังไงลูก
เมื่อกี้มันได้โตแบบใจหรือว่ามันเอาขึ้นมาได้มันหนัก
อืม มันอันนั้น มันต้องใจเย็นๆจ้ะ
แม่ว่าสิได้ป่าต้นไม้แม่เฮ็ดเร็วๆเนี่ย มันสิของกับป่าต้นไม้คือเอียอาย
เดี๋ยว <laughs> ไปอาทิตย์ขึ้นเทิงฝ่าพุ่น ถือถือไว้แม่ถือกล่องไว้
แม่มันฆ่าป่า
ไอ้โต๊ดได้นั่น
ไม่แล้ว
ไทยบ่เคยอาย
กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
อายบ่เคยอายเนาะ
แม่เป็นหยังแม่คือเอากาวมาติดโทรศัพท์
มันติดอันนั้นเป็นกาวตาตามโยนใส่มันก็ออก เกิดเปลี่ยนอะไรอยู่
เปลี่ยนโทรศัพท์ แม่เฮ็ดอีหยังมันคือหยดสั่น
บอกกับพี่น้องดู
ไอ้แม่มันสิถือตังโทรศัพท์ตกน้ำปึ้งเลย ปึ้งเลย ตูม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  ไอโฟนเนี่ยครับ
พี่น้องเขาพิมพ์มาว่าอย่าง อ่าน
เดี๋ยวมานี่มิลินอย่าไปถือหมัวซั่วแม่แม่เพิ่นไล่ตา
คนเบิ่งอยู่ไหน ที่ไหนล่ะลูกมันคือบ่ออก
จักจ้ะแม่
ตางแม่
อาอายหายลุงมิด จัก ตโลในเด้อว้ายลุงแต่ตัวเดียวยังหาบ่ได้อยู่นี่
มึงหันปลาลอยฟ้า
ปากกับร้อยปาก
มันมาไป สบายดีสบายสบายดีค่ะพี่น้องฟังลาวนะคะเด้อ หนูบอกว่าเป็นหรอกค่ะหนูบอกมัว อ้าว
คนหน่อยทางนี้ก็เฮ็ดอันนี้พัน
อืม ของเลยค่ะ
อ้า
<laughs> อ้ายแม่มันของ
ของอีละบ่ของหยัง
ได้แล้ว
ระวังดีใส่เจ้าของ นี่บ่ต้อง
มาตึกปลาค่ะพี่น้อง
ของ
ลองเพลงให้ฟังน้ำแน่บอจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลามันสิบอติด
เดี๋ยวปากตื่น
เดี๋ยวปลามันตื่นได้อลุง น้ำลึกมากเลยนะแม่แม่รู้ไหม
ใช่
ที่จริงอะน้ำมันโหดมากแต่ตอนนี้ฝนตกไงน้ำมันก็เลยไม่ รอหนึ่งนาที ได้บ่ลูกบ่ได้จักโตเลยค่ะแม่ค่ะ ช่วงนี้ปลาบ่ออกเลยค่ะ
คุณน่ะปลาบ้อนแม่ปลาตัวนี้ นั่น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 มันได้หลายตัว
มันคือพันมีสี่ละ
ว้ายมิลิน
นั่นค่ะ
เอ้ย
แม่เห็นเห็นมันเห็นขั้น
บัว มันสิได้ตัดได้นั่น
เนี่ยมันสิตาโบติดาเข้าไป
ได้แล้วนะคะได้แล้วนะคะตัวใหญ่มากเลย
ปลาบ้อนนะปลา
ได้แล้วนะคะ ได้แล้ว
บ้านเฮาสิได้กินบ่เนาะปลาดิ
ได้แล้วนะคะได้แล้วได้ได้ตัวใหญ่เลยนี่นี่ตัวใหญ่เลย อันนี้มันเป็นขี้คังคากอะหนู
ที่ข้างข้าง
มันคือปลาแซลมอนตัวเล็กแต่ว่ามันมันมันไม่ได้
ที่ข้างข้าง
ใช่มันคือขี้คังคาก
โอ้ยพันบักคัก
แม่ไม่ต้องใส่ใส่แล้ววะ
ไม่ได้ใส่ดอกตัวนี้มันมันบ่ตึงไหมมันเลยอะไร มันไม่ยอมให้
สรุป
เอาออกมาเอา
ที่ได้ไปเล่นน้ำบ้างอ่ะ พ่อพ่อหาบ่หลับอีกหรอก
อืม
ถ้าเด็กไปเล่นน้ำดอกมันเนี่ย ยังให้มันไปเล่นน้ำ
อืม เห็นบ้านไปก็ได้โอ้น่ะ
โอ้ยมื้อนั้นแฮงบ่ได้เล่นปะ
พี่โอสองอยู่เด้
มื้อนั้นแฮงบ่ได้เล่นปะ
นี่แบบ
มื้อนั้นน่ะ
มือด้านละมือใดล่ะ
ต้องไปส่วนที่อุ่มกูนะที่เล่นบ้านปะ
ว้ายแม่ล่ะไม่อยากไปเล่นน้องหาน้ำสกปรกแห้ง
มันจะกระโปรงเรียนได้เมืองปะ
ไปเล่นในเมือง อุ้ย
เราว่า ระวังสิ
ปลากังสู
อันนี้คือจะใช้ โอ้ยมันใส่บ่ได้หรอกมันคันแฮะ
ยามนั้นว่าเข้าสี่ตัว ยามนี้มาว่าเจ้าของสี่ตัว ยามนั้น ว่าเจ้าของสี่ตัวยามนี้มาว่าเฮาสี่ตัว
อืม
แม่ แม่
ว้ายพันคัก มันติดบ่ ติดหยัง
เราบอกว่าเราว่ามันบ่ได้ติด
ปลาปลาปลา โอ้ย
เป็ดป่าเนาะ
พี่น้อง
ปลาเอี้ยปลาปลาปลา
พี่น้องคะ
ตั้งแต่รอบเวทนี่ก็เมื่อยเนาะ
โอ้
พี่น้องว่ามันได้บ่นี่
มันได้แท้ๆไปว่า
มันคือหนักแท้ละจ้ะ
ไปให้ไป
เอา
มันเป็นของบ่ลูก
แม่
เออ
อืม
กันละ